สวัสดีครับท่านทนายผู้เจริญครับแฟนรายการเจ้าหน้าที่สวทผู้รับเสียงรับสายเสียงรอหนุ่มรอนะครับจากกะ มื้อนี้วันอังคารที่7ขึ้นแรม1ค่ำแล้วครับมื้อใหม่เดือนใหม่
อืม
หลังจากเมื่อวานนี้วันมาฆบูชาบ่ฮู้ว่าท่านทนายไปได้ไปเวียนเทียนทางไหนบ่นั่นนะครับ
มัน พระใหญ่เนาะ บ่ครับผมได้แต่ใส่บาตรครับเมื่อวานผมใส่บาตรได้6รูปพอดีเมื่อวาน
อ๋อ ครับ กับเมื่อวานใกล้ๆบ้าน
ครับ
แต่ว่าก็บ่คนก็บ่ค่อยหลายปานใดอาจจะ คนบ่ค่อยได้โปรโมทนั่นนะ <laughs> บ่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์คือคนส่วนมากจะบ่ฮู้ เลยว่าวันมาฆะเนี่ยต้องมีการเวียนเทียนนำอะนะ
อ๋อ ครับ
ครับมาก คนอยู่บ้านผมเขาว่าถามลองถามผู้เฒ่ามื้อนี้วันหยังยายมื้อนี้วันพระเอาว่าวันโกนวันพระเอาบ่แม่นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันมาฆะ วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามั่งเพิ่นว่าซี่นะครับ ผมก็ว่า <laughs> ก็เลยว่าอยากจะเว้าสู่พี่น้องฟังว่าวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกปีละเทื่อนั่นนะครับเป็นวันพระภิกษุสงฆ์
ครับ
1,250 รูปมาร่วมกันโดยบ่ได้นัดหมายนั่นนะตั้งแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้มาแล้วนะครับ อันนี้บางท่าน ไปบางวัด ครูบาอาจารย์อาจจะบ่ได้เทศนาบ่ได้เว้าสู่ออกตนญาติโยมฟังนะเลยบ่ฮู้ว่าไปถวายสังหารรับศีลพรแล้วก็เมื่อสินะ แต่บางวัดก็จัดกิจกรรมยามมื้อแลงมีการมา
ครับ
รักษาศีลมาอาราธนาศีลแล้วก็มีการมาจำวัดนอนวัดคืนนึงแล้วก็เวียนเทียนพร้อมยามมื้อเช้า จังค่อยออกเมื่อจะมีลาภตรงพระเจ้านะครับ สาเหตุสำคัญของ วันมาฆบูชานี่ก็ หัวใจหลักสำคัญอยู่ที่พระไตรปิฎกเล่มที่2ในทีฆนิกายมหาวัตรเด้อพี่น้องผู้ใดมีพระไตรปิฎกก็รายละเอียดที่นั่นน่าสนใจอ่านแล้วรู้สึกคือจังเจ้าของโตเบาเบิ่มเบิ่มนี่นะคือจังเหาะเหินเดินอากาศได้นี่ลองอ่านเบิ่งบ่ท่านทนายบ่เชื่อผมนี่อ่านเบิ่งเด้อ
อืม ครับ
พระไตรปิฎกอ่านแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าคำเว้าคำตรัสของพระพุทธเจ้าเว้าแต่ครั้งพุทธกาลเนี่ยมันม่วนน่ะนะคำบอกคำจาของเพิ่นแต่ละภาษาวกบอกกันสมัยก่อนในพระไตรปิฎก ม่วนแห้งเหมือนกับเฮาอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะในขณะนั้นเนาะซะแล้วก็ไปอ่านเบิ่งเล่ม2ทีฆนิกายชื่อว่ามหาประธานสูตรนะครับเบิดเล่มเลยนะครับเล่มที่2 นะครับข้อมูลอยู่นั่นแน่นเปี้ยเลยนะครับ
อืม ครับ ไปหาอ่านได้อยู่ไสล่ะบัดนี้
คิด เอา <laughs> เรียกว่าทันที
เพิ่นใส่กุญแจไว้
ใจไว้บ่เอาค้อนไว้นำเอาค้อนตอกเที่ยวไว้นำ
โอ้ย ติดคุกมันที่ไปทุบกุญแจเพิ่นนั่น เพิ่นใส่ล็อกกุญแจไว้อย่างดีเด้บ่ใส่ก็หาย เขาลักเอา
โอ้หนอ
อืม จักสิเฮ็ดแนวใด
ครับ เป็นแต่ที่ตนได้ว่า <laughs> ยานคำสอนธรรมะของเจ้าก็ใส่กุญแจไว้เนาะพระสงฆ์ก็เอาวัดใดวัดอารามอยู่ปั่นก็ใส่กุญแจไว้คือทางในว่าก็เปิดออกซะเด้อวันศีลวันพระเปิดไว้ตลอด24ดอกผู้ใดอยากเอาก็เอาไปเขาเจ้าบ่ไปขายดอกเขาเจ้าบ่ไปอ้าง
ใส่กุญแจไว้ โอ้ยก็หายหายแล้วครับเอางานอยู่บ้านไปแล้ว หายแท้บ่ต้องท้าทายหาย
สมัย อยู่บ้านผมน่ะ2ตัว3ตัวผมเปิดให้คนมาอ่านเลยนะ หลังจากเขาไปอ่านอยู่เฮือนก็ได้ถ้าเจ้าก็ยืมไปอ่านยืมจบอ่านไปอ่านเล่มนี้สูตรนี้จบแล้วก็ลบมาขึ้นก็เล่มใหม่ไปอ่านหมุนกันอยู่ซั่นนะ
ครับ
อันนี้ก็ เป็นตาภาคภูมิใจเป็นตาอนุโมทนาสาธุนำนะครับ หัวใจหลักสำคัญ3ข้อสั้นๆก็คือการบ่เฮ็ดบาปทั้งปวงการเฮ็ดกุศลให้ถึงพร้อมที่เฮาเฮ็ดอยู่เสมอนี่ล่ะใส่บาตรทำบุญแต่บางโอกาสที่มีเวลาที่ท่านทนายเฮ็ดนะก็ชำระหัวใจสำคัญข้อที่3คือชำระจิตของตนให้ผ่องใสขันติคือความอดทนคนเฮาเสมอนี่บ่ว่ายุคใดดอก บ่มีความอดทนอดกลั้นทะเลาะวิวาทกันรถขับรถปาดหน้ากันหน่อยนึงอากาศมันร้อนนี่แหละก็ไปเพิ่มความร้อนใส่ตัวเจ้าของอีกนะครับที่ว่า
อืม
นั่นแหละมันก็เลยทะเลาะวิวาทกันทนบ่ได้ก็เอามีดเอาขอนมาตีกันกลางถนน
มีตลอดเนาะข่าวแนวนี้
อันนั้นคือคนบ่ มีความอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้นมันบ่พอมันเฮ็ดได้ยาก คนทุกคนเฮ็ดได้ยากพระพุทธเจ้าว่าอิหยังเฮ็ดได้ยากก็คือจิตที่ฝึกได้ยากฝึกง้อฝึกกล้วยฝึกง่ายกว่าฝึกมนุษย์อีกนะครับ
ครับ
จิตเจ้าของเนี่ยมันนำได้ยากฉะนั้นสุดท้ายก็คือบอกว่าจิตเตสังกิเลเถสุขติปฏิกังขา เมื่อจิตบ่เศร้าหมองเพิ่นว่าสุคติเป็นที่ไปถ้าจิตเฮาเศร้าหมองแล้วเฮ็ดจังได๋มันก็ไปบ่ถึงขึ้นบ่ได้ไปบ่ถึงนะครับก็นี่ฝาก
อืมครับครับ
อย่านั่นสิเฮ็ดหยังกะเบิ่งจิตเบิ่งใจของเจ้าของให้ดีมโนบุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยาเนาะธรรมทั้งหลายมีใจเป็นน้อหนาขอบคุณหลายๆครับท่านทนายมื้อนี้ร่วมรายการเรื่องลอตเตอรี่ผมบ่ให้คนสำคัญผมบ่ใส่ใจหรอกนะเศร้าเป็นเพียงถึงวาสนาบ่ถึงโอกาส
ดีครับดีอย่าไปหัวซ่ามันครับ ทำมาหากินดีกว่าครับ
ทำมาหากินดีกว่าได้เงินแน่นอนอันนี้ได้เงินเดือนออกมารับเป๊ะเลยเท่าอย่าขาดอย่าเกินอย่าลาเราได้เงินเต็ม
แม่นแม่น
100% ขอบคุณหลายๆครับร่วมรายการเพียงเท่านี้ครับอยู่ดีมีแฮง
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับครับพ่อใหญ่มีครับสวัสดีครับ
คนบอกว่าหันสงสัยทำเตี่ย พวก